ชอบลุคนี้มากเลย So I just finish my makeup and I have to Hello guys, welcome back to Ziselbeauty วันนี้นะคะเราก็จะมาลองรองพื้นตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้ก็คือ Chifure liquid foundation นะคะ ตัวนี้คือเขาก็มีกันแดดอยู่ในตัวด้วย UV แล้วก็ SPF 33 PA บวกบวกนะคะ ถามว่าทำไมเราถึงอยากลองนะคะ คือ Chifure เนี่ยแสดงว่ามันเป็นแบรนด์ที่ราคาไม่แพงนะคะ มันอยู่ในแค่แบบจำได้ว่าแบบ ไม่เกิน 500 นะ ตัวรองพื้นคือพวก blush on หรือลิปสติกของเขาก็จะอยู่ประมาณแบบ 200 กว่าบาทอะไรเงี้ย ถ้าบางทีลดราคาก็จะแบบ100กว่าบาท คือมันแบบไม่แพงเลย แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหาซื้อได้แบบ ตามห้างทั่วไปอ่ะ มันจะมีแค่แบบร้านที่ขายพวก drugstore ญี่ปุ่นนะคะ แบบซูรุฮามาสึโม มาสึคิโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่ว่าเขามีขายออนไลน์นะคะ Chifure ก็ถือว่าแบบไม่ได้แบบหายากขนาดนั้น บอกก่อนว่าเรื่องสีเนี่ยของญี่ปุ่นก็จะคล้ายๆเกาหลีนะคะ คือเขาจะไม่ค่อยมีสีเข้มๆมากนะ อย่างตัวนี้ที่ทรายซื้อมาก็คือเบอร์ 34 นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนซื้อก็รู้สึกว่าแบบมันจะขาวไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาแบบไม่ได้มีเบอร์ให้เลือกเยอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเบอร์เข้มสุดของเขานะคะ ที่เข้าไทยนะ ตัวนี้เขาบอกว่าปกป้องผิวจากรังสี UV ช่วยปกป้องผิวหมองคล้ำ ผิวหน้าเรียบเนียนเพิ่มความชุ่มชื้น มีไฮยาลูรอนกันน้ำและกันเหงื่อนะคะ ตอนนี้ก็คือเราลงเซรั่มลงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือทรายต้องบอกก่อนว่าตัวเวลาที่เราจะใช้รองพื้นที่มันมีกันแดดอะทรายรู้สึกว่าคือเหมือนว่าเวลาที่เราอะจะใช้รองพื้นที่ผสมกันแดดด้วยอะทรายรู้สึกว่าเราต้องใช้กันแดดก่อน กันแดดปกติทั่วไปที่เราลงนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ตัวรองพื้นเนี่ยให้มันได้ปริมาณเท่ากับกันแดดปกติที่เราใช้นะคะ เพราะไม่งั้นมันก็จะค่อนข้างเยอะมาก คือแบบ สองข้อนิ้วอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็อาจจะเยอะไปสำหรับรองพื้นหรือเปล่า แล้วเขาอาจจะแบบให้การปกป้องได้ไม่ดีเท่า กันแดดนะคะ ถ้าเราแบบใช้ในปริมาณที่ไม่ถึง แล้วทรายคิดว่ายังไงก็ควรapply กันแดดก่อนสัก layer หนึ่ง แล้วก็ลงรองพื้นนะคะ แต่ของทรายก็คือ ทรายก็ลงกันแดดเท่าปกติเลยอะไรเงี้ย แบบไม่ได้แบบลงน้อยกว่าปกติหรืออะไรนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสีกันนะคะ คือเขาก็จะมาเป็นขวดแบบ dropper อย่างนี้นะคะ ก็ขยับไปใช้หัวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งของญี่ปุ่นหลายยี่ห้อก็เป็นอย่างเงี้ย มันจะคล้ายๆ feel ขวดกันแดดนิดนึงเนาะ อันนี้ก็มาดูสีกันนะคะ เบอร์ 34 สีโอก็โอเคนะ ใส่รู้สึกว่ามันจะพอดีกับหน้า มันมีความไป ทางเหลืองอยู่นะ แต่ว่าแบบเขาดูแบบเป็นอารมณ์แบบ ก็ไปทางแบบ light ประมาณ light อะ ก็คือแบบทางแบบผิวที่ค่อนข้างสว่างอมเหลืองอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้แย่ คือเขาเป็นเนื้อน้ำแล้วก็ดูมีความเกลี่ยง่ายอยู่นะ นะคะว่าตอนนี้ สิวขึ้น2จุดก็จะแดงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ วันนี้จะใช้ primer ตัวนี้นะคะ Well Mineral Primer ของ Hourglass ตัวนี้คือเรารู้สึกว่ามันก็ช่วยแบบเบลอดูเบลอรูขุมขนช่วยกระจายแสงมากกว่า คือซันไม่รู้สึกว่ามันเบลอรูขุมขนมากหรือแบบช่วยคุมมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้คือแบบไม่ได้ช่วยในเรื่องคุมมันเลย แต่ว่ามันก็แบบช่วยเบลอรูขุมขนแล้วก็แบบช่วยให้แบบ ดูหน้าแบบกระจายแสงได้ดีขึ้นแล้วมันก็จะทำให้หน้าดูแบบฟุ้งๆ พูดไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้เวอร์วังมากนะคะสำหรับราคาก็ถือว่าแรงอยู่เราก็ใช้ประมาณนี้นะคะ เวลาใช้ primer เราจะใช้ไม่เยอะมากนะคะ ก็ลงหน้าผากนิดหน่อยแล้วก็ลงตรงแก้ม พื้นตัวเนี้ยของ Chifure มันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แต่เพิ่งเห็นว่าเขาเขียนไว้ข้างหลังเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน คือต้องเข้าใจว่าช่วงเนี้ยแบบคือทรายเป็นคนเหงื่อออกง่าย แล้วก็ช่วงนี้ฝนมันตกด้วยเนาะ ถ้าได้อะไรกันน้ำหน่อยก็จะดี คือแบบอาจจะไม่ต้องแบบติดทนเวอร์อะแต่ว่า เดี๋ยวเรามาลงครึ่งหน้าให้ดูกันนะคะ แต่ว่าคือทรายรู้สึกว่ากันแดดญี่ปุ่นมันจะดังเรื่องหนึ่งในเรื่องของแบบ ความสบายผิวหรือแบบเกาะติดผิวดีนะคะ เพราะว่าทรายรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นมันก็จะแบบบ้านเขามันมีความชื้น แล้วก็เขาจะชอบอะไรที่แบบรองพื้นที่มันแบบบางเบา แต่ว่าเกาะติดผิวดีอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้จะเห็นว่ารอยแดงจากสิวนะคะ อันนี้ด้วยความที่มันเป็นเหมือนรอยแผลเนาะ มันก็เลยจะแบบเข้มๆหน่อยแต่ว่า รอยสิวรอยแดงก็ปกปิดได้โอเคเลย สี ค่อนข้างพอดีผิวเลยนะดูดิ แบบไม่ได้มันแทบไม่ได้ต่างมากจากข้างที่ยังไม่ได้ลงนะคะคือทรายว่ามันแบบไม่เหลืองเกินไปอะ ให้อารมณ์กลางๆดี คือทรายรู้สึกว่าถ้าเป็น ญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะเขาจะมีข้อดีตรงที่บางทีเขาแบบไม่ได้ทำรองพื้นเหลืองเท่าบ้านเรานะคะ เขาก็จะมีโทนแบบชมพูโทนกลางๆอะไรเงี้ยให้เลือกด้วย ซึ่งสำหรับคนที่แบบไม่ได้โทนเหลืองอะไรเงี้ย มันก็จะแบบอาจจะตอบโจทย์มากกว่าบางที เพราะว่ารองพื้นแบบอย่างของไทยอะไรเงี้ยเขาจะชอบติดทำ undertone เหลืองกันอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีทรายก็รู้สึกว่าด้วยความที่มันมีเบอร์น้อยแล้ว แล้วส่วนมากเบอร์ที่เขามีก็จะแบบเหลืองใช่ไหม มันก็จะทำให้เราดูแบบต้องใช้สีเหลืองไปยังช่วยไม่ได้ หรือแบบไม่ค่อยมีตัวเลือกอะไรเงี้ย รู้สึกแบบมันเบามากเลยนะ แล้วมันแบบไม่หนักผิวอะให้อารมณ์เหมือนแบบคล้ายๆเวลาทากันแดดอะไรอย่างเงี้ยเลยอะ ก็ทรายรู้สึกตัวนี้โอเคเลยอะมันแบบสบายผิวมากเลยอะ คืออันนี้เป็นอะไรที่ ไม่ได้คิดว่ามันจะสบายผิวขนาดนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็นรองพื้นญี่ปุ่นอะทรายก็เลยค่อนข้าง expect ว่าเฮ้ยมันต้องไม่หนักผิว เพราะญี่ปุ่นเขาจะชอบอะไรที่แบบมีความแบบเบาๆ สบายผิวดูเป็นธรรมชาตินะคะ มาลงด้านนี้กัน แต่เห็นปะว่ามันแบบดูไม่ได้ต่างกันเลย สำหรับเรา finish เขาแบบไม่ได้ matte มากนะคะ มันให้ความรู้สึกแบบเป็นธรรมชาติมากกว่า มันก็จะกินรองพื้นไปบ้างนะคะ อันนี้ก็คือต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติของการใช้ฟองน้ำมันก็จะกินรองพื้นไปบ้าง เห็นรอยสิวก็แบบปกปิดได้อยู่นะ เราจะแบบติดนิสัยชอบกด blend นานกว่าปกติ แบบดูเป็นธรรมชาติมากเลยแต่จะเห็นว่าพวกรอยแดงอะไรเงี้ยมันก็ซ่อนได้โอเค รอยสิวมันก็ปกปิดได้อยู่นะคะ แบบกลางๆ coverage คือแบบโอเคเลยอะเพราะมันสบายผิวมากเลย เดี๋ยวเรามาลง layer ที่2กันค่ะ เดี๋ยว layer ที่2ทรายจะลงแค่ตรงที่แบบมีรอยสิว จะใช้เป็นแปรงลงนะคะ อันนี้คือแปรงรองพื้นของ Innisfree ก็ถ้าใช้แปรงอะค่ะ มันจะแบบกินรองพื้นน้อยกว่าจะรู้สึกว่ามันก็จะช่วยปกปิดได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็ขอใช้แป้งของญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ถ้าใครได้ดูก็แบบช่วงคลิปหลังๆประมาณ 2-3 คลิปที่ผ่านมาจะชอบใช้แป้งตัวนี้นะคะ ก็คือตัวซีซาน Smooth Loose Powder นะคะ คือซายรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบหน้านวลๆดี แล้วแบบมันแบบไม่ได้ matte หรือคุมมันมากนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่แบบเป็นธรรมชาติดีอะผิวแบบดูสวยนะคะ ก็อันนี้เบอร์ 01 เขามีที่ปิดมาให้อย่างนี้นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้รองพื้นเกาะผิวดีมากนะคะ แล้ว finish เขาก็จะแบบไม่ได้ matte มากนะคะ คือเบรแบบคือตัว base ก็คือของเรามันตัวสกินแคร์เนี่ยมันชุ่มชื้นเนาะมันก็จะมีความวาวหน่อยก็นี่นะคะก็เดี๋ยวทรายไปแต่งหน้าที่เหลือแล้วเดี๋ยวกลับมานะคะ ก็ตอนนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ จะบอกเลยว่าตอนนี้เราชอบลุคนี้มากเลย อันนี้เป็นลุคแต่งหน้าแบบโทนน้ำตาลรับ Autumn Winter นะคะ เดี๋ยวเรามีคลิปแยกให้ แล้วก็ Finish โดยรวมตอนนี้คือก็ค่อนข้างไปทาง matte แต่ว่ามันไม่ได้ matte เวอร์นะ ไม่ได้หาไฮไลท์อะไรเลยนะ ก็ยังดูแบบมีความนวลๆเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงค่ะ เพราะคิดว่าฝนเดี๋ยวฝนต้องตกแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามีออกไปข้างนอกกัน ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนเย็นว่าเป็นยังไงนะ ก็ตอนนี้นะคะ 4 ทุ่ม 40แหละจะ5 ทุ่มแล้ว เราแต่งหน้าเสร็จประมาณเที่ยงครึ่งนะ ก็ประมาณ 10 ชั่วโมงผ่านไป วันนี้ไม่ได้ซ้อมหน้าไม่ได้เติมหน้าระหว่างวันเลยนะคะ แล้วก็ออกไปข้างนอกประมาณ 4-5 ชั่วโมงได้นะคะ แล้วก็บางช่วงก็ใส่หน้ากากนานอยู่ยกเว้นแบบ ช่วงที่แบบกินนู้นนี่นั่นนะคะ ก็ใส่หน้ากากอยู่แบบ2-3 ชั่วโมงอย่างต่ำเลยอะวันเนี้ย ก็สำหรับหน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะเห็นว่าตรง คางก็มีหลุดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ตรงจมูกก็ มีหลุด ตรงแก้มก็มีหลุด คือต้องบอกก่อนว่าวันเนี้ย <laughs> เป็นวันที่ร้อนนะคะ แบบร้อนแบบแดดออกแบบแผดเผาว่าแดดแบบ แดด เปรี้ยงมากนะคะ หลังจากที่แบบ ฝนตกมาหลายวันนะคะ ก็ให้ดูโดยรวมก็จะเห็นว่า ก็ช่วง T-zone นะคะ ก็มีมันบ้างนะคะ แล้วก็ตรงหน้าแก้ม แต่ว่าตรงจมูกเนี่ยจะมันที่สุดเนาะ โดยรวมนะคะ หน้าผากแก้มอยู่ดีนะคะ ตรงคาง มีเลือนไปบ้างนะคะ ก็จะเห็นแต่ทรายค่อนข้างจับหน้าเยอะด้วยนะวันนี้ แต่ว่าก็ยังเห็นว่ามันก็ติดหน้ากากไประดับหนึ่งตรงจมูก ก็ ตรงจมูกมีเป็นคราบนะคะ ก็คือ เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นปะ เป็นคราบแล้วก็มีกองๆหน่อย แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นคราบนะคะ ตรงข้างปีกจมูกสองข้าง คือส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยมันไม่ค่อย matte แล้วก็ไม่ค่อยคุมมันนะ มันก็เลยเหมือนแบบความติดทนมันค่อนข้าง อาจจะกลางๆนะคะ แล้วก็คุมมันได้แบบค่อนข้าง น้อยนิดนึงนะ ถ้าใครที่หน้ามันแบบเราแนะนำว่าก็ควรแบบใช้ primer คุมมันหรือแบบลงแป้งที่คุมมันกว่านี้แล้วก็ต้องเซตหน้าระหว่างวันนะคะ คือความจริงอะทรายค่อนข้างชอบ finish ตัวนี้นะคะ เพราะทรายรู้สึกว่ามันแบบไม่หนักผิวอะมันสบายผิว แล้วก็รู้สึกว่ามันให้การปกปิดที่โอเคนะคะ แล้ว finish ก็คือดี แต่ด้วยความที่เราหน้ามันแล้วรองพื้นมันไม่ match อะมันก็อาจจะมีปัญหาประมาณนี้ตามมาอยู่แล้วเนาะ คือทรายคิดว่าตัวเนี้ยทรายอาจจะแบบ แต่งเวลาที่แบบ ไม่ต้องออกไปข้างนอกเยอะอะแบบอยู่ indoor แบบอยู่ในออฟฟิศทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วก็ซับหน้าระหว่างวันเพิ่มนะคะ ถ้าเป็นไปได้คราวหน้าก็คงจะใช้แป้งที่คุมมันมากกว่านี้นะคะ ก็คงเลือกแป้งคนรุ่นที่แบบคุมมันกว่านี้แล้วอาจจะใช้ primer ที่คุมมันด้วย แต่สำหรับใครหน้ามันใจว่าตัวนี้ยังไงก็ต้อง ซับหน้าเติมหน้าหลังวันนะคะ เอาจริงๆนะคิดว่าถ้าใครที่ ผิวประมาณผิวปกติหรือผิวแห้งอะไรเงี้ยตัวนี้น่าจะ work มากเลยเพราะรู้สึกว่าเขาให้แบบดูดิผิวแบบค่อนข้างออกมาดูดีเลยนะ มันดูเป็นธรรมชาติอะแล้วแบบผ่านไปก็คือมันดูยังดูเป็นธรรมชาติสีแบบไม่ได้ drop แล้วก็ผิวค่อนข้างดู finish สวยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราหน้ามันมันก็เลยมีปัญหา แต่ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีปัญหาที่แบบ อ่ะเป็นคราบหรือมีเลือนก็หลักๆคือตรงจมูกเนาะ แล้วก็ตรงคางนะคะ ซึ่งสำหรับทรายทรายก็มองว่ามันก็ รองพื้นมันก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็ต้องดูหลายๆบริบทเข้าด้วยกันนะคะ แต่ก็มองว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่แบบ ได้ หยิบมาใช้เวลาต้องแบบ เข้าออฟฟิศอะไรเงี้ย คือเอาจริงๆชอบ finish ตัวนี้มากเลยอะ ดูดิ คือนี่ผ่านไป10ชั่วโมง10ชั่วโมงด้วยนะ ทรายก็เลยคิดว่าเออถ้าแบบ เราแบบ คอยดูแลมันระหว่างวันอะมันน่าจะแบบโอเค คือแบบค่อนข้างชอบ finish มากๆเลยอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผิวมันออกมาดูดี นี่ค่ะผ่านไปแบบไม่ได้ดูไม่ได้ซับหน้า แต่ก็ต้องแหละถ้าใครแบบค่อนข้างกังวลว่าแบบ เออผิวมันจะแบบ แต่ถ้าใครก็นั่นแหละเหมือนที่เราพูดไปกังวลว่าหน้ามันแล้วมันจะมีปัญหาหรือเปล่าตัวนี้คือมันไม่ค่อยคุมมันไม่ค่อย matte เนาะก็ต้องแบบใช้อย่างอื่นมาเสริมเข้าไปด้วยแต่แบบโดยรวมใช้ก็รู้สึกว่ามันโอเคเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบไปแค่นี้ใครอยากดูรีวิวอะไรก็บอกกันได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะนะคะ บ๊ายบาย